สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้นะครับ ผมจะมา สอนวิธีการทำสมาธิแบบ 4 4 8 ให้กับเพื่อนๆนะครับ บอกก่อนนะครับว่าคลิปนี้นะผมจะไม่ได้เป็นการนำนั่งสมาธินะครับผมแค่จะมาอธิบายวิธี การนั่งสมาธิแบบ 4 4 8 ให้เพื่อนๆฟังละกันนะครับส่วน เดี๋ยวผมถ้าผมมีเวลาเนาะเดี๋ยวผมจะทำคลิปนำนั่งสมาธิแบบ 4 4 8 ให้เพื่อนๆละกันแล้วมานั่งสมาธิไปพร้อมๆกันนะแต่ว่าคลิปนี้ก็จะมาแนะนำวิธีก่อนละกันนะครับ การนั่งสมาธิแบบ 4 4 8 นะผมก็ไม่แน่ใจว่า เป็นต้นกำเนิดมาจากท่านใดเหมือนกันนะเพราะผมก็ติดตามมาจากหลายๆท่านเหมือนกันนะจริงๆการนั่งสมาธิแบบนี้นะครับจริงๆมีหลายสูตรมากมายนะครับ 4 4 4 ก็มีนะครับ 4 8 8 มีเยอะมากครับแต่ว่าที่ผมใช้เองนะแล้วก็ค่อนข้างจะ รู้สึกว่ามันดีมันได้ผลกับผมกันละกันนะครับผมชอบแบบ 4 4 8 แบบนี้นะครับแต่ว่าเพื่อนๆก็ลองดูละกันนะครับลองดูก่อนเพราะว่าการทำสมาธิหรือการฝึกแบบนี้ ไม่ใช่ว่าทุกๆคนจะ ถูกจริตเหมือนกันนะครับหลายๆคนก็ถูกแบบนึงหลายคนถูกอีกแบบนึงนะครับ อ่ะพูดเลยแล้วกันไม่ให้มันเสียเวลาละ การนั่งสมาธิแบบ 4 4 8 นะครับก็จะเป็นการที่ เพื่อนๆเนี่ย นั่งแบบสบายๆ ไม่ต้องขวาทับซ้ายเท้าขวาทับเท้าซ้ายมือขวาทับมือซ้ายก็ได้ แต่ขอให้สบายๆแต่หลังตรง หลังตรงนะครับจะพิงหรือไม่พิงก็ได้ถ้าพิงไม่เอาแบบ พิงตัวอย่างนี้นะครับถ้าพิงก็คือพิงให้มันตรงๆนะครับจะเป็นเก้าอี้ที่ตรงๆก็ได้แต่ว่าถ้าจะให้ work ก็เพื่อนๆอาจจะ นั่งหลังตรงธรรมดาไม่ต้องพิงอะไรเลยก็ได้นะครับ มือ จะวางแบบไหนก็ได้นะครับบางตำราบอกให้วางหงายใช่ไหมวางหงายได้มีพลังงาน นะบางตำราก็คือถ้าแบบพุทธก็คือมือขวาทับมือซ้าย นะครับบางคนก็วางไงก็ได้ผมก็วางไงก็ได้ผมวางคว่ำที่หัวเข่าธรรมดาเลยนะครับพอดีมองไม่เห็นเนาะแล้วก็วางคว่ำธรรมดา นะครับวางไปเลย จากนั้นนะครับหลับตา ทีนี้จริงๆแล้วเนี่ยจะหลับตาหรือไม่หลับตาก็ได้นะการทำสมาธิแต่ว่าการลืมตาเนี่ย เรามักจะเห็นอะไรวอกแวกวอกแวก มี ลมพัดมั่ง นกบินผ่านมั่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันทำให้สมาธิเราเสียได้ง่ายงั้นการหลับตาเนี่ยปุ๊บนะครับมันทำให้สมาธิมันเกิดได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับก็เลยแนะนำให้ว่าให้หลับตาแต่บางคนลืมตาแล้วทำสมาธิได้ก็ลืมตาได้นะบางคนไปมองท้องฟ้า มองลำธารมองลูกแก้วอย่างเงี้ยก็ได้แล้วแต่เลยนะครับแต่สำหรับผมผมจะหลับตา หลับตาแล้วจากนั้นนะครับ เคลียร์ทุกอย่างให้โล่ง นั่งสบายๆไม่เกร็งคิ้วไม่ขมวดนะครับนั่งสบายๆแล้วสูดหายใจเข้า <coughs> สูดลึกๆช้าๆไม่ต้องรีบ ลึกๆเข้าไปนะครับโดยที่การสูดเข้าไปเนี่ย ถ้าเรานับในใจ1 2 3 4จังหวะประมาณนี้ นะครับหายใจเข้าไปนับ1ถึง4นะครับแล้วกลั้นไว้นับในใจอีก1 2 3 4อันนี้4 4แล้วนะ4แรกคือเข้า เข้า นะครับ4 2คือกลั้นไว้ ส่วน8คือหายใจออก ยาวๆนับนี่ถึง8เลย ลองทำให้ดูคร่าวๆนะครับ ผมพูดด้วยแล้วกันนะ1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 8 1เข้าใหม่2 3 4แต่ประมาณนี้นะครับทำวนๆไปนะครับแรกๆเนี่ยอาจจะอึดอัดรู้สึกอึดอัดเพราะว่ามันไม่ใช่การหายใจปกติที่เราหายใจใช่ไหมแรกๆก็จะอึดอัดนะครับก็ แรกๆเพื่อนๆอาจจะเพิ่งลองทำใหม่ๆทำสัก3ยก3ยกคือ3รอบเนี่ย4 4 8 4 4 8 4 4 8แล้วหายใจเข้าออกปกติ แต่ยังหลับตาอยู่นะครับยังเพ่งถึงลมหายใจต่างๆของเราอยู่นะครับผมลืมบอกไปขอโทษนะครับเราเพ่งลมหายใจด้วยนะครับจับลมหายใจไม่ใช่บังคับให้มันเข้า เราสูดเข้าไปเราเห็นว่าลมหายใจมันเข้าไป1 2 3 4เราเห็นลมหายใจมันหยุดอยู่นะครับเดี๋ยวผมพูดต่อนะว่าเราจะไปคิดถึงอะไรในนี้นะครับหยุดอยู่ก็เห็นว่ามันหยุดอยู่1 2 3 4มันออก8ก็1 2 3เห็นมันกำลังไหลผ่าน1 2 3 4 5 6 7 8พอครบ3ยกสมมุติว่าเพื่อนๆเพิ่งเริ่ม <coughs> ทำ3ยกนะครับ แล้วหายใจธรรมดา เพื่อนๆก็ยังคงหลับตาและเห็นลมหายใจ เข้าออกอยู่นะเรายังไม่เสียสมาธินะครับเรายังเห็นลมหายใจเข้าออกอยู่ <coughs> ถ้าหลุดพลาดไปคิดถึงเรื่องอื่น เข้าออกคิดถึงโอ้ยนี่มันกี่โมงแล้วนะ พอรู้ตัวปุ๊บดึงกลับมาลมหายใจ เข้าออกสักพักหนึ่งพอรู้สึกว่าหายอึดอัดหายเหนื่อยละ ทำอีก3ยก แบบนี้ทำไปเรื่อยๆนะครับถ้าเพื่อนๆทำคล่องขึ้นอาจจะเพิ่มเป็นครั้งละ4ยก5ยกลองดูนะครับ ระยะยาว ทำตลอดทั้งการทำสมาธิเนี่ยก็10นาทีก็พอนะครับไม่ต้องนั่งมาเป็นชั่วโมงแต่ถ้าไม่ได้ห้ามนะบางคนชอบทำแล้วชอบ ติดใจรู้สึกสนุกรู้สึกสบายรู้สึกสบายใจสบายหัวโล่งทานทั้งนั่งเป็นชั่วโมงก็แล้วแต่ก็ลองดูนะครับ อ่ะ นั่นคือพื้นฐานแล้วนะ4เข้า4กั้นไว้8ออกนะครับ เสริมอีกนิดหนึ่ง <coughs> ถ้าเพื่อนๆคิดถึงลมหายใจเข้าออกธรรมดาได้แล้วนะครับ สูตร advance ขึ้นไปผมขอพูดเลยแล้วกันนะ <laughs> จริงๆกะว่าจะเอาไว้คลิปต่อๆไปแต่ผมพูดเลยเดี๋ยวผมลืม <laughs> หรือผมไม่มีเวลามาเล่านะครับ ถ้าเพื่อนๆทำอย่างเงี้ยไปสักระยะหนึ่งสักอาทิตย์หนึ่งหรือเดือนหนึ่งนะครับแล้วเพื่อนๆรู้สึกสบายละทำแบบสบายๆไม่อึดอัดละ คราวนี้เพื่อนๆลองมา เพ่งว่า ตอนหายใจเข้า4เนี่ยนะครับ ลมหายใจนะแทนที่มันจะเข้าจากจมูกนะเพื่อนๆหลับตาและจินตนาการว่า ลมหายใจเนี่ยมันเข้าจาก ปลายกระดูกสันหลัง ปลายเรียกอะไร ก้นกบ นะนี่ ทำท่าไงนะ <laughs> จะลุกก็เดี๋ยวจะน่าเกลียดนะครับก็ก้นเรานั่งนะก้นเรานั่ง ปลายของก้นเราเนี่ยมีก้นกบอยู่ นะครับ คิดซะว่ากระดูกสันหลังของเราเนี่ยกระดูกสันหลังเราปลายเป็นกระดูกแหลมๆก้นกบเนี่ย เราหายใจเข้าปุ๊บเนี่ยมันเปิดนิดนึง เพื่อรับอากาศเข้าไป <coughs> แทนที่หายใจเข้าสี่ นึกว่ามันเข้าจากจมูกขึ้นไป เรามองว่ามันเข้าจาก กระดูกสันหลังปลายกระดูกสันหลังขึ้นมา1 2ไหลขึ้นมา3 4มาหยุดอยู่ตรง ต่อมไพเนียลอ่ะ <laughs> คุณจะเข้าใจไหม เอางี้มันเป็น ต่อมที่เป็นลูก ก้อนเหมือนก้อนเนื้ออยู่ก้อนหนึ่ง ตรงกลางระหว่าง ตรงระหว่างคิ้วเรานะครับระหว่างคิ้วเราสมมุติถ้าเราเอาเข็มร้อยได้นะแทงโบ๊ะตรงนี้ ทะลุออกข้างหลัง นะครับ แล้วเอาเข็มอีกอันนึงทะลุเข้านี้ตรงเลยนะโบ๊ะไปข้างหลังไอ้โบ๊ะโบ๊ะข้างๆแทงเข้าไปมันจะเกิดจุดตัดอยู่ตรงกลางหัวเราข้างในตรงนี้ใช่ไหมนึกออกไหม นั่นแหละ นะครับต่อมไพเนียลมันอยู่ตรงนั้น มันจะเป็นเหมือนเป็นก้อนต่อมไร้ท่อ ชนิดหนึ่งนะครับ ต่อมเนี้ยมันจะมี ผมพูดง่ายๆเลยแล้วกันนะเขาทำความเข้าใจง่ายๆไม่พูดวิทยาศาสตร์มากแล้วกันเดี๋ยวผมงงนะครับ มันเป็นต่อมที่ จะสร้างความมหัศจรรย์ให้เราได้ นะครับเป็นต่อมที่เชื่อมต่อกับจักรวาลเชื่อมต่อกับตัวตนภายในของเราได้ ทุกคนจะมีอยู่แต่มันจะไม่ถูกใช้งาน มันจะถูกเหมือนเป็นหินปูนเกาะอยู่นะครับงั้นการฝึกหายใจแบบนี้นะครับมันจะทำให้หินปูนมันกระเทาะออกไป แล้วพอต่อมไพเนียลมันทำงานเนี่ยมันจะเชื่อมต่อจากกับจิตวิญญาณระดับสูงของเราได้ครับจักรวาลได้ พูดง่ายๆก็คือทำให้กฎแรงดึงดูดต่างๆของเราสิ่งมหัศจรรย์ต่างๆของเราเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ง่ายขึ้นไวขึ้นเร็วขึ้น บางคนเรียกว่าตาที่สาม แต่พอพูดถึงตาที่สามทุกคนอ๋อเชียนะครับพอต่อมไพเนียลที่ต่อมอะไรนี่ ตาที่สามจริงๆเนี่ยก็คือจุดตรงนี้นะครับ ที่มันเชื่อมจากต่อมไพเนียลออกมานะครับพิงออกมาแต่เรามองไม่เห็นหรอกนะครับตาที่สามนะครับแต่จริงๆมันก็คือ เชื่อมเข้าไปถึงต่อมไพเนียลตรงกลางนั่นแหละ นะ ต่อถึงไหนแล้วผมลืมแล้ว หายใจเข้าใช่ไหมหายใจเข้า <coughs> สูตร advance ก็คือหายใจเข้าคิดว่าลมหายใจของเราเนี่ยมันเข้าจากปลายก้นกบ ผ่านกระดูกสันหลังขึ้นมาปุ๊บมาหยุดที่ต่อมไพเนียลตรงกลาง จากนั้นเพื่อนๆนึกภาพต่อมไพเนียลนะครับถ้าใครนึกภาพไม่ออกก็ search เอาดีกว่า <laughs> search เอาน่าจะชัดกว่านะครับเพราะว่าถ้าผมบอกให้นึกถึงก้อนกลมๆบางเดี๋ยวเพื่อนเป็นกลมคนละแบบกัน search หาใน Google นะครับ จะเป็นต่อมนี้พอ1 2 3 4ขึ้นมาถึงต่อมไพเนียลปุ๊บ การหายใจให้เรานึกถึงภาพว่า <coughs> ลมหายใจเราเนี่ย กำลังอบอวลอยู่รอบๆต่อมไพเนียลแล้วก็เป็นเหมือนเป็นแสงสีทองอบอยู่ นะครับอีก1 2 3 4จากนั้นก็หายใจออกกลับทางเดิม1 2 3 4 5 6 7 8ไปออกที่ปลายก้นกบเราเหมือนเดิม นี่คือแบบ advance ขึ้นนะแต่ขั้นแรกเพื่อนๆหายใจจากจมูกคิดถึงจากจมูกก่อนนะครับสัก อาทิตย์2อาทิตย์ลองทำทุกวัน นะครับถ้าเกิดสมมุติสบายละหายใจแบบสบายขึ้นก็ลองนึกถึงเข้าจากก้นกบขึ้นมาถึงต่อมไพเนียล <coughs> advance ที่3สุดท้าย advance สุดท้าย อันนี้เนี่ย ขั้นที่1เข้าทำเหมือนเดิมคิดเหมือนเดิม อีฟก่อน <laughs> ขอย้ำก่อน อันนี้เนี่ยเป็นสูตรที่ผม จะเล็กคิดขึ้นมาเองผมก็กลัวว่าเผื่อมีครูท่านอื่นเขาทำแบบเดียวกันนะแต่ผมเนี่ย เก็บสะสมเล็กเก็บเล็กผสมน้อยจากคุณครูหลายๆท่านแล้วเอามาประยุกต์ใช้เองนี่คือสูตรผมเองละกันสำหรับตอนนี้ละกันนะแต่ผมก็ไม่รู้ว่าท่านอื่นเขามีสูตรแบบเดียวกันบังเอิญเหมือนกันผมก็เดี๋ยวเขาจะหาว่าผม มาเคลมของเขานะครับ ขั้นที่3ขั้นสุดท้ายเนี่ยสำหรับผมนะผมทำตอนนี้นะ ผมจะหายใจเข้าคิดถึงเหมือนเดิมเลยเข้าก้นกบขึ้นมา1 2 3 4มาถึงต่อมพะเนียลทีนี้ถึงต่อมพะเนียลปุ๊บเนี่ยไอ้ตอน1 2 3 4ที่ผมกั้นหายใจเนี่ย แทนที่ผมจะคิดถึงต่อมแล้วก็ลมหายใจอบอวลเป็นสีทองนะ คราวนี้ผมจะคิดถึงสิ่งที่ผมต้องการ เช่น ผม อยากได้รถ เทสลา Cybertruck นะครับพอผม1 2 3 4เข้าไปแล้วปุ๊บถึงต่อมพะเนียลปุ๊บ อีก1 2 3 4ที่กั้นหายใจ ผมจะนึกถึงเทสลา Cybertruck จอดอยู่ผมเปิดขึ้นไปนั่งขับ1 2 3 4 5 6 7 8ก็ปล่อยออก ก็คิดถึงลมหายใจเหมือนเดิมลมหายใจไล่ออกแล้ว1 2 3 4เข้านึกถึงลมหายใจผ่านกระดูกสันหลังขึ้นมาปุ๊บถึงต่อมพะเนียลปุ๊บ นึกถึง Cybertruck เปิดภาพเดิมเป็นภาพเคลื่อนไหวนะครับควรจะเป็นภาพเคลื่อนไหวมีสีเพื่อนๆต้องเห็นเคยเห็น Tesla Cybertruck จริงๆนะครับ มันเป็นสียังไง ที่เปิดมันเป็นแบบไหนเปิดแบบไหนเพื่อนๆต้องถ้าเพื่อนๆมีโชว์รูม ไปโชว์รูมได้สมมตินะถ้าเพื่อนๆอยากได้ Tesla Cybertruck จริงๆ เพื่อนไปโชว์รูมหรือดูคลิปวิดีโอที่เขาทดลองขับก็ได้ มันเปิดยังไงนั่งยังไงนั่งแล้วจับยังไงมีปุ่มอะไรเพื่อนๆต้องจินตนาการเหมือนตัวเราเข้าอยู่ในรถจริงๆขับจริงๆนี่คือรถเรา ภายใน4วิตอนกั้นหายใจ คิดวนไปเหมือนเป็นหนังสั้นหนังสั้น ที่เราเป็นพระเอก แต่เป็นภาพชัดเจน เป็นสีเคลื่อนไหวไม่เอาภาพนิ่ง คิดวนไปอย่างเงี้ยนะครับวนไปอย่างเงี้ย คิดอีก4วิ แล้วก็ ลมหายใจออกอีก8วิออกมาก็คิดถึงลมหายใจผ่านกระดูกสันหลังมาเหมือนเดิมนะครับ8วิออกไป ทำแบบนี้นะครับก็10นาทีเหมือนเดิมก็ได้นะครับ10นาทีวันละ10นาทีนะแต่ อยากแนะนำว่าอย่าเพิ่งทำขั้นที่3ก่อนนะครับทำขั้นที่1ก่อนนะครับถ้าบางคนใจร้อนนะครับก็อาจจะฝึกขั้นที่1ให้มันชินก่อนสัก 4-5 วันนะครับแล้วลองขั้นที่2ให้มันเห็นต่อมไพเนียลเรา แสงวิบวับวิบวับย้ำจะเสนอว่าไอ้แสงวิบวับเนี่ยควรเป็นแสงสีทอง สีทองในระบบ จักรวาลในระบบจิตเนี่ยเขาหมายถึงความร่ำรวยมั่งคั่ง นะครับให้นึกถึงว่าเป็นแสงสีทองทองถ้าใครนึกแสงสีทองไม่ออกถ้าใครเคยดู Dragon Ball นะครับตอนแปลงเป็นซูเปอร์ไซย่า โงกุลแปลงเป็นซูเปอร์ไซย่ามันจะเป็นแสงสีทองทองนะผมทองแล้วมีแสงสีทองป๊าบนั่นแหละครับต่อมพะเนียดของเราอยู่แล้วก็มีแสงสีทอง อย่างนั้นเลย นั่นแหละครับสบายเลยนะแล้วก็ขั้นที่3สุดท้ายก็คือการที่จะนึกถึงต่อมไพเนียลเป็นแสงสีทองแล้วก็นึกถึงสิ่งที่เราอยากได้ อะไรก็ได้นะครับเป็นคนที่เราอยากจะให้เขามารักเรา นะครับฉันชอบคนนี้มากเลยหล่อมากเป็นคนดีมากเลยนึกถึงคนนี้นึกถึงว่าเราเดินจับมือควงแขนกับเขาเดินริมทะเลแบบนี้ก็ได้ นะครับ แต่ว่าอยากจะ เสนอว่าควรจะ คิดเรื่องใดเรื่องหนึ่งภาพใดภาพหนึ่งวนเวียนซ้ำๆแบบนั้น จนกว่าจะได้หรือจนกว่า เราจะ สักพักแล้ว เปลี่ยนไปเรื่องอื่นดีกว่านะไม่ใช่ว่า หายใจเข้าไปทีนึงคิดเรื่องแฟนคนนี้ออกไปเข้าใหม่รถเทสลาออกไปเข้าใหม่ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเปลี่ยนทุกเรื่องนี้ ผมว่าไม่ได้ <laughs> นะครับตัวเราเองก็ สับสน นะครับจิตของเราจิตใต้สำนึกเราก็สับสนเหมือนกันจักรวาลก็สับสน คุณจะเอาอะไรกันแน่เนี่ยนะครับไม่มั่นใจอะไรสักอย่างหนึ่งเอาให้มันได้สักทีละอันละกันนะพยายาม ถ้าบางคน ไงล่ะ เพิ่งฝึกไม่นานเนี่ยนะครับทำคิดถึงสิ่งใหญ่ๆเนี่ย พอมันไม่ได้แล้วมันจะท้อใจ สำหรับแนวทางที่ผมจะสอนก็คือลองสิ่งเล็กๆก่อน สิ่งเล็กๆเนี่ยไม่ใช่ว่าสิ่งที่เราจะได้แน่ๆนะนั่นมันก็ดูง่ายไป แต่สิ่งที่ 50-50 นะครับอย่างเช่น ลองประมาณว่าเอาแค่สมมุตินะ คนที่เราชอบคนนั้นก็ได้นะครับอย่าเพิ่งเรายังไม่ต้องคิดถึงว่าจะต้องไปเดินจับมือกับเขาเป็นคู่ครองกันแต่งงานก็ได้ คิดแค่ว่าสมมุติถ้าเป็นคนเป็นวัยทำงานเหมือนผมละกันนะ จะว่า ได้ไปกินข้าวกับเขา ได้ไปกินข้าวกับเขาสองคน แล้วถ้ามันเกิดอย่างนั้นขึ้นจริงๆมันอาจจะมีเหตุ อะไรสักอย่าง เช่น ไปกินข้าว รวมกลุ่มกันไปกินข้าวหลายๆคน 4-5 คนแต่ที่เหลือไม่ว่างติดประชุมด่วนปุ๊บเหลือกินอยู่2คน เนี่ยครับ สำเร็จแล้ว แล้วเพื่อนๆก็ลอง ขยายขึ้น ขยายขึ้นหรือเปลี่ยนเรื่อง ไปเป็นอย่างอื่นนะครับแต่ว่าอาจจะค่อยๆเอาเรื่องที่มันน่าจะเกิดขึ้นง่ายหน่อยง่ายหน่อยง่ายหน่อยดูก่อน โอเคครับวันนี้ก็เป็นวิธีการทำสมาธิแบบ448นะที่ผมก็ทำอยู่นะครับแล้วก็อยากให้เพื่อนๆก็ลองทำดูแล้วกันนะครับเผื่อว่าบางคนจะถูกจริตแบบ448แบบนี้นะครับก็จะได้ ประสบความสำเร็จนะไปด้วยกันนะครับแต่ถ้าบางคนลองทำไปเรื่อยๆแล้วไม่ค่อยถูกใจหรือว่าไม่มีอะไรเลยนะครับก็ลองสูตรอื่นก็มีนะครับไม่ว่าจะสูตรไหนก็ตามนะครับ จุดประสงค์ก็คือทำให้ต่อมไพเนียลของเราเนี่ยนะครับเกิดการกระตุ้นทำงาน นะครับกระตุ้นทำงานเปิดตาที่3ขึ้นมาแล้วมันจะ เชื่อมต่อกับจักรวาลเชื่อมต่อกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในตัวเราได้เร็วขึ้น นะครับอย่างคลิปที่ผ่านมาผมบอกแล้วว่าจักรวาลนะครับจักรวาลในตัวเราจักรวาลที่ดูแลเราเนี่ย เขามอบสิ่งที่ดีที่สุดให้เราอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเราทุกอย่างไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เรื่องที่เขา กำหนดให้เราเป็นอย่างนี้ และกำหนดแล้วเป็นสิ่งที่ดีที่สุดด้วย นะครับก็ถ้าเราเปิดตาที่3ได้แล้วนะครับเชื่อมต่อได้ง่ายต่อมภายในเราทำงานกระตุ้นแล้วเนี่ย เราก็จะได้รับคำแนะนำหรือ ได้สิ่งที่ดีเร็วขึ้นนะฮะได้สิ่งที่เราปรารถนามหัศจรรย์เนี่ยเร็วขึ้นนั่นเองนะครับเพราะเราจะสื่อสารกับเขาได้ง่ายเหมือนกับคลื่นที่มันจูนตรงกันแล้ว แต่ตอนนี้เขาเป็นคลื่นความถี่ที่แบบ บริสุทธิ์อยากจะให้สิ่งที่ดีกับเราแต่เราเป็นเครื่องรับที่ ฝุ่นเกาะเต็มไปหมดเลย ฝุ่นเกาะเต็มไปหมดแบบนี้ครับเขาพยายามจะให้เท่าไหร่มันก็เข้าไปเล็กๆน้อยๆนิดๆหน่อยๆแต่ถ้าเราทำความสะอาด จานรับของเราดีแล้วนะครับคลื่นความถี่จูนให้ตรงกันแล้ว เขาก็จะมอบให้เราได้ง่ายขึ้นเร็วขึ้นนั่นเอง นะผมพยายามจะพูดให้มันง่ายๆแล้วกันเนาะโอเคครับผมก็น่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบใจคอนเทนต์แบบนี้นะครับแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับแล้ววันนี้ก็น่าจะหมดเวลาแต่เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวถ้าผมมีเวลานะผมจะทำคลิปมานั่งสมาธิพร้อมๆกันดีกว่านะครับ แบบ448เนาะสัก10นาทีเดี๋ยวขอเสร็จไปก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวถ้าพร้อมเมื่อไหร่ผมจะมาลงก็เพื่อนๆกดกระดิ่งไว้เลยนะครับเมื่อผมมีคลิปใหม่มาลงปุ๊บเพื่อนๆจะได้รู้ก่อนใครเลยนะครับโอเคแล้ววันนี้ก็หมดแล้วแต่เพียงเท่านี้นะครับหวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะประสบความสำเร็จนะครับในกฎแรงดึงดูดและมีความสุขกันทุกคนเลยครับสวัสดีครับ